สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เป็นเด็กๆทุกท่านคะ นี่คือรายการ
นิทานมีฤทธิ์
ได้เวลานิทานมีฤทธิ์กับครูเจอุษาศรีนวลค่ะ นิทานมีฤทธิ์ในตอนนี้จะชวนเด็กๆมาฟังนิทานกันนะคะ เป็นนิทานเรื่องน่ารักจากนักเขียนแคทเธอรีนเลเนอร์ค่ะ ถ้าอยากสัมผัสกับมนต์ขลัง เด็กๆลองหลับตาแล้วก็ฟังดูนะคะ เรื่องราวของคุณหมีสีน้ำตาลตัวใหญ่ เจ้าหนูตัวเล็ก แล้วก็คุณแรคคูน ที่ต่างฝ่ายกำลังเฝ้ารอ จะได้กินมะม่วงสุกผลโตจากต้นที่มีเพียงหนึ่งลูกค่ะ เอ แล้วใครจะได้เป็นเจ้าของมะม่วงผลนี้กันนะ จากที่เป็นคู่แข่งในตอนแรกมาเป็นเพื่อนรัก เพียงเพราะการแบ่งปันค่ะ คุณหมีตัวใหญ่ใจดีจัง เรื่องโดยแคทเธอรีน เลเนอร์ ในป่าแห่งหนึ่ง คุณหมีตัวใหญ่ผู้แสนฉลาดกำลังเฝ้ารออะไรบางอย่างอยู่ใต้ต้นไม้ อะไรบางอย่างที่ว่าเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งค่ะ เมื่อสุกแล้วจะมีสีเหลืองอร่าม มีกลิ่นหอม แล้วก็มีรสชาติหวานเหมือนกับน้ำผึ้งสัก10 ขวดเลยล่ะค่ะ เด็กๆลองทายดูสิคะว่า ผลไม้ชนิดนี้คืออะไรเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะ มันคือมะม่วงนั่นเอง คุณหมีชอบกินมะม่วงที่สุดเลยค่ะ คุณหมีรู้ว่าอีกไม่นาน เจ้ามะม่วงลูกโตที่มีอยู่เพียงหนึ่งผลกำลังจะสุกเต็มที่ แล้วก็จะหล่นลงมาจากต้นของมัน คุณหมีจึงไปรอที่โคนต้นมะม่วงอย่างใจจดใจจ่อ แต่ว่าเด็กๆคะ ไม่ใช่มีแต่คุณหมีเท่านั้นนะคะที่ชอบมะม่วง เจ้าหนูตัวเล็กกระจิตริด แล้วก็คุณแรคคูนขนฟูก็ชอบมะม่วงเช่นเดียวกันค่ะ นั่นยังไงล่ะ เจ้าหนูกับคุณแรคคูนกำลังวิ่งมาพอดีเลย พวกเขาวิ่งไปที่ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงที่มีลูกมะม่วงอยู่เพียงหนึ่งผล แล้วก็เป็นผลเดียวกับที่คุณหมีกำลังเฝ้ารออยู่นั่นเอง คุณหนูและคุณแรคคูนค่อยๆปีนขึ้นไป ค่อยๆปีนขึ้นไปบนกิ่งมะม่วง เข้าไปใกล้แล้วละ เข้าไปใกล้มะม่วงลูกโตแล้วละ พวกเขาจ้องมองลูกมะม่วงด้วยแววตาที่เป็นประกาย
ว้าว เจ้ามะม่วงลูกนี้ ดูสิ น่ากินจัง น่ากินจังเลย อยากกินจังเลยนะ
แต่ว่าเด็กๆคะ ในขณะนั้นเองคุณหมีของเราก็ยังคงเฝ้ามองลูกมะม่วงและรอต่อไปอยู่ที่ใต้ต้นค่ะ
เอ๊ะ เจ้ามะม่วงลูกนี้ จะหอมมากขนาดไหนกันนะ ขอดมหน่อยนะ หอมจัง
หอมจัง
หอมเหมือนน้ำผึ้งกับดอกไม้หลายร้อยพันดอกเลย
เนอะเนอะหอมหอมนะ แม้เจ้าหนูตัวน้อยกับคุณแรคคูนดูมีความสุขกับการดมกลิ่นมะม่วงจังเลยนะคะ แต่ว่าคุณหมีของเรายังคงเฝ้ารออย่างเงียบๆอยู่ที่ใต้ต้นค่ะ
เอ๊ะ เจ้ามะม่วงลูกนี้ จะมีเสียงอะไรอยู่ข้างในบ้างไหมนะ
นั่นสินะ
อยากได้ยินจัง ขอฟังหน่อยนะ ขอฟังหน่อย
ขอฟังหน่อย เจ้าหนูแล้วก็คุณแรคคูนค่อยๆเอาหูแนบกับมะม่วงลูกโตที่ห้อยโตงเตงอยู่บนกิ่งด้วยความอยากรู้อยากเห็น
มีเสียงไหม
มีเสียงไหม
มีเสียงไหม เอ๊ะ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแฮะ
นั่นนะสิ
ถ้าอย่างนั้น พวกเราขอกอดเจ้ามะม่วงหน่อยนะ น่ากินแบบนี้ ผิวจะนุ่มขนาดไหนกันนะ
ขอกอดหน่อย
ขอกอดหน่อย ว้าว
ว้า ว
นุ่มยังกระปุยเมฆเลย
แหม เจ้าหนูกับคุณแรคคูนสนุกกันใหญ่เลยนะคะ แล้วคุณหมีของเราล่ะกำลังทำอะไรอยู่นะ ใช่แล้วล่ะค่ะเด็กๆ คุณหมีของเรายังคงเฝ้ารอต่อไปอยู่ที่ใต้ต้นมะม่วง คุณหมียังใจเย็นอยู่เลยนะคะ เอ๊ะแบบนี้มะม่วงผลโตก็คงตกเป็นของเจ้าหนูกับคุณแรคคูนแน่ๆเลย เด็กๆว่าไหมคะ
ดมกลิ่นก็แล้ว ฟังเสียงก็แล้ว กอดก็แล้ว ตอนนี้พวกเราชักอยากจะชิมคุณมะม่วงแล้วสิ เอ คุณมะม่วง รสชาติจะเป็นยังไงกันนะ ขอลองชิมหน่อยนะ ขอชิมนิดเดียวเอง
ขอชิมหน่อย อะ ได้หรือคะคุณหนูคุณแรคคูน
นะ ขอชิมนิดเดียวเองนะ
ขอชิมหน่อย เจ้าหนูแล้วก็คุณแรคคูนชะโงกหน้าเข้าไปใกล้ผลมะม่วงแล้วก็แลบลิ้นออกมาค่ะ แต่ว่าในตอนนั้นเอง โอ้โอมะม่วงลูกโตหล่นลงมา มันหล่นลงมาบนหัวของคุณหมีพอดิบพอดีเลยค่ะ คุณหมีคว้ามะม่วงลูกโตเอาไว้ ชัยโย ดีใจจัง ผมได้มะม่วงแล้วละ ผมได้มะม่วงแล้ว เด็กๆคะ การรอคอยของคุณหมีสิ้นสุดลงแล้วค่ะ มะม่วงลูกโต หอมๆหวานๆ ตกเป็นของคุณหมีแล้วล่ะค่ะ อ้าว แล้วเจ้าหนูกับคุณแรคคูนล่ะ เจ้าหนูกับคุณแรคคูนก็ชอบแล้วก็อยากกินมะม่วงมากๆเหมือนกันนี่นา ทำยังไงกันดีล่ะ ก็มีมะม่วงเพียงลูกเดียวเท่านั้นนะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า นอกจากคุณหมีจะฉลาดแล้ว คุณหมียังใจดีมากๆอีกด้วยค่ะ คุณหมีผู้ใจดี แบ่งมะม่วงแสนอร่อยให้กับเจ้าหนูแล้วก็คุณแรคคูนค่ะ นี่ครับ ผมแบ่งให้นะครับ
ว้าว คุณหมีใจดีจังเลย ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับ ว้า คุณหมีใจดีจังเลยนะคะเด็กๆ ขอบคุณคุณหมีมากๆเลยค่ะ เด็กๆคะ วันนี้มีสิ่งที่แสนพิเศษเกิดขึ้นที่ใต้ต้นมะม่วงค่ะ คุณหมีได้เพื่อนใหม่ เป็นเจ้าหนูตัวเล็กกระจิตริด แล้วก็คุณแรคคูนขนฟู ทั้งสามเล่นด้วยกันอย่างมีความสุขอยู่ที่ใต้ต้นมะม่วง นิทานจบแล้วค่ะ เล่าเรื่องโดยครูเจ อุษาศรีนวล พี่น้ำมนต์นฤมลอิ่มใจ ดนตรีโดยพี่รัก สุรักษ์พงชัยศิริกุล พี่กุ๊กกักร่มเกล้าช้างน้อย เด็กๆคะ ถ้าคุณหนูหรือว่าคุณแรคคูนได้เป็นเจ้าของมะม่วงผลนี้ เด็กๆคิดว่าพวกเขาจะแบ่งมะม่วงให้กับคุณหมีหรือเปล่าคะ แต่ว่าคุณหมีคงจะกินจุมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณหมีตัวใหญ่มากเลย นอกจากขนมแล้วก็ของเล่นแล้ว เด็กๆอยากจะแบ่งปันอะไรให้กับเพื่อนของเราอีกบ้างไหมคะ ดีจังเลยนะคะเด็กๆมีอะไรก็แบ่งกันหมดเวลาของรายการ
นิทานมีฤทธิ์
ในตอนหน้าครูเจจะมาแชร์วิธีการเลือกนิทานสำหรับเด็กค่ะ เลือกแบบไหนให้ถูกใจแล้วก็มีคุณค่ากับเด็กอย่างแท้จริง อย่าลืมติดตามฟังให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ